ปทุมธานี สภ.สามโคก จับปรับจริง ห้ามรถบรรทุกเดินรถในช่วงเวลาเร่งด่วน ประกาศข้อบังคับหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรทางบกปทุมธานี วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากสวนสถิธรถนน สามหนึ่ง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  ปทุมธานีเสนา สามโคกปทุมธานี ตามที่สถานีตำรวจภูธรสามโคก ประกาศบังคับ ข้อบังคับเจ้าพนักงาน จราจรห้ามรถบรรทุกตั้งแต่หกล้อขึ้นไป ยกเว้นรถประจำทางและไม่ประจำทาง เดินรถในเวลาเร่งด่วน เชิงสะพานคลองสะสี่แยกปทุมเฉลิมพระเกียรติ ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ น.ถึง ศูนย์เก้าจุดศูนย์ น.และ สิบหกจุดศูนย์ น.ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ น.เว้นวันหยุดราชการ เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พบพันตำรวจโทพิสุทธิ์เวียงคำ สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรสามโคก ได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรประกอบไปด้วย ร้อยตำรวจเอกสันทัดผายชำนาญ รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรสามโคก พร้อมกำลังเจ็ดนาย ตรวจหน้าสัตติธรทั้งสองฝั่งขาเข้าและขาออกเพื่อตรวจสอบรถบรรทุก ตั้งแต่หกล้อขึ้นไป ห้ามเดินรถในช่วงเวลาเร่งด่วน ด้าน พันตำรวจโทพิสิทธิ์เบียงคำสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรสามโคกกล่าวเพิ่มเติมว่า วันนี้ได้ตั้งจุดตรวจ ห้ามเดินรถในช่วงเวลาเร่งด่วน ระหว่างเชิงสะพานคลองสะถึงสี่แยกปทุมเฉลิมพระเกียรติ ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ น.ถึง ศูนย์เก้าจุดศูนย์ น.และช่วงเย็นเวลา สิบหกจุดศูนย์ น.ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ น.เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น จากการตั้งจุดตรวจในวันนี้ยังมีผู้ขับขี่รถบรรทุกฝ่าฝืนขับเข้ามาในเวลาเร่งด่วนพอประปาย จึงให้เจ้าหน้าที่ออกใบสั่งทุกราย พร้อมประกาศ ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ขับขี่ได้ทราบว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นการติดเวลา ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ขับขี่รถบรรทุกรายอื่นได้ทราบต่อไป
ผมพันตำรวจโทพิสุทธิ์เวียงคำ
ครับ
สารวัตรอำนวยการรักษาการหัวหน้าจราจรสภ.สามโคก วันนี้นะกำลังออกมากวดขันรถบรรทุกเดินรถในเวลาห้ามนะครับ
ครับผม แล้วที่อ่าผลการปฏิบัติอ่าตอนนี้เป็นไงบ้างครับสารวัตรครับ
ก็ยังมีหลงเหลือมาหลายๆคันอยู่แต่เราก็พยายามบังคับใช้ตามกฎหมายอย่างต่อเนื่องครับ
อ๋อครับครับผมที่ประกาศไปตั้งแต่วันที่สิบห้านี่ อ่ารถเข้าพื้นที่รถตั้งแต่หกล้อขึ้นมานี่อ่ารู้สึกว่าเบาบางลงไหมครับ
เบาบางครับเบาบางครับมีน้อยลงครับไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ ครับผมอ่าสุดท้ายนี้ฝากเตือนผู้ที่ขับรถอ่าหกล้อหรือสิบล้อหน่อยครับในที่จะเข้าพื้นที่อะครับ
เขตถนนสามหนึ่งหนึ่งเริ่มจากไอ้คลองสระถึงเขตเมืองนะครับ
ครับ
ก็จะห้ามรถบรรทุกสิบล้อนะครับวิ่งเว้นวันหยุดราชการนะครับวิ่งได้นะครับ
อืมครับผม
ช่วงนี้ก็ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยพวกที่ไม่รู้หรือว่าพวกที่หลงทางมาก็พยายามศึกษาเส้นทางก่อนที่จะเข้าในเขตสามโคกนะครับ
อ๋อครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับท่านครับ
ครับผม
สารัตน์แก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี